นี่คือเรื่องราวของหมีตัวหนึ่งที่เผลอซูดผงโค้กเข้าไปแบบเต็มคาราเบลทำให้หลังจากนั้นเนี่ยมันกลายเป็นหมีคลั่งแล้วก็ออกอาละวาดจนช็อกทั้งประเทศ เรื่องนี้มีเค้าโครงมาจากเรื่องจริงด้วยนะทุกคน บอกเลยว่ามันโคตรวายป่วง <laughs> หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ้าหมีอยู่ในป่า แล้วน้องได้ไปซูดผงโค้กได้อย่างไร เรื่องราวทั้งหมดมันเริ่มมาจากแก๊งมาเฟียแก๊งหนึ่ง มันได้ลักลอบทำการขนผงโค้กซึ่งเป็นการขนผ่านเครื่องบินก่อนที่มันจะสร้างสถานการณ์ ใช้แผนก็คือโยนผงโค้กเนี่ยลงมาสร้างสถานการณ์ว่าเครื่องบินลำนั้นเนี่ยมันตก หลังจากนั้นมันก็จะกระโดดร่มลงมาแล้วก็ทำการเก็บผงโค้กเอาไปขายเองได้เงินเอง เรื่องพีคคืออะไรรู้ปะไอคนที่กระโดดร่มมันดันซุ่มซ่ามตอนมันกระโดดเนี่ยมันดันวืดหัวฟาดเครื่องบินทำให้มันตกถึงพื้นปุ๊บตุยเย่ปั๊บแล้วเรื่องพีคไปอีกขั้นตรงที่ไอผงโค้กพวกนั้นมันดันไปตกอยู่ที่เขตป่าสงวนสัตว์สงวน พวกเก้งพวกกวางพวกหมีอะไรอาศัยอยู่ แล้วมันก็มีหมีดำตัวหนึ่งเว้ยทุกคนเขาว่ากันว่าเวลาเจอหมีดำเนี่ยอย่าหนีให้มองหน้ามันเหมือนจะสู้มันมันจะได้วิ่งหนีไป แต่ไอหมีดำตัวนี้มันดันไปเจอเข้ากับผงโค้กแล้วก็จัดการกินผงโค้กจนหมด ซึ่งขอบอกก่อนจริงๆหมีดำเนี่ยเป็นหมีที่รักสงบ ถ้าเกิดมันมีการไฟกับเราขึ้นมาโอกาสที่เราจะชนะแล้วก็รอดเนี่ยมันมีโอกาสมากกว่าหมีน้ำตาล แต่ปรากฏว่าหลังจากที่หมีดำมันจัดการกินผงโค้กเข้าไปแล้ว มันกลายเป็นหมีอีกตัว เลยทำให้หมีตัวนี้เริ่มคลั่งแล้วก็ออกไปทำร้ายเจ้าหน้าที่แล้วก็นักท่องเที่ยวเว้ยแล้วที่พีคไปกว่านั้นเลย คือพอเวลาอาการผงโค้กมันหมดไอหมีเนี่ยมันก็จะสลบเหมือดแต่เวลามันอยากขึ้นมาเมื่อไหร่ทุกคนมันก็คลั่งอีกครั้ง แล้วในป่าเนี่ยผงโค้กกระจัดกระจายเต็มไปหมดเลยบอกเลยละมึงนี่แหละโคตรบันเทิงถ้าทุกคนอยากรู้ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อหมีคลั่งมีซับไทยใน Netflix แต่ใครดูเรื่องนี้กันแล้วบ้างอย่าลืมมาคอมเมนต์รีวิวให้อ่านหน่อยนะ